บทที่ห้า อยู่หนึ่งร้อยปีแบบอาม่า ชีวิตประจำวัน ในช่วงหลังเมื่อครอบครัวห้อมล้อมไปด้วยสมาชิกที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น มีทั้งลูกๆและลูกเขย ลูกสะใภ้ จนถึงหลานๆ ไม่ว่ารุ่นใหญ่รุ่นเล็ก ทั้งที่อยู่ด้วยกัน และที่แวะเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปมาหาสู่เป็นประจำ จากที่เคยเรียกกันว่า โซยซิม ก็เปลี่ยนมาเป็นอาม่าแทน คือเรียกตามรุ่นหลานๆ คนในครอบครัวเองและไม่ว่าใครๆที่เป็นคนใกล้ชิด ก็รู้ทั้งนั้นว่าอาม่าเป็นคนใจดี ไม่เคยดุว่าใคร หรือโกรธใครต่อใคร อาม่าเป็นคนธรรมะธัมโม ทุกๆวันจะตื่นแต่เช้าตรู่ ตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาเสร็จ ก็ตรงไปไหว้ศาลพระภูมิ เสร็จแล้วก็เข้ามาสวดมนต์ในห้องนอน เมื่อเสร็จแล้วถึงค่อยรับประทานอาหารเช้า ซึ่งอาม่าเป็นคนเตรียมด้วยตัวเอง หลังจากนั้นบางทีก็นั่งดูทีวีที่ข้างบนบ้าง หรือข้างล่างบ้าง บางทีก็ให้อาตือซึ่งเป็นคนขับรถประจำตัว พาไปส่งที่บ้านลูกสาว คือหมุยกุง หรือกันนิกาสัจจรัตนโชติ ซึ่งต่อมาเรียกชื่อตามหลานๆว่ากุงโก ที่มีบ้านอยู่ในซอยสุขุมวิทสามสิบสาม หรือซอยแดงอุดม แค่ขับรถไม่เกินห้านาทีก็ถึง ดังนั้นกุงโกจึงเป็นลูกสาวคนสนิทที่คอยเป็นหลักดูแลอาม่าอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในช่วงที่ย้ายมาอยู่ในบ้านสุขุมวิทสามสิบเก้า โดยก่อนหน้านั้นอาม่ามีหมุยฮัวหรือทัศนีพุ่งกุมาร ลูกสาวคนโตเป็นผู้ดูแลใกล้ชิด ในช่วงเช้าหลังจากดูแลครอบครัว ดูแลเรื่องลูกๆไปโรงเรียน จัดการงานในบ้านเสร็จ กนิกามักเข้าไปหาอาม่าที่บ้าน ไปอยู่ดูแลอาม่า บางทีก็มารับออกไปนอกบ้านบ้าง พาอาม่าไปซื้อของที่โลตัส สาขาใกล้ๆบ้าน พาไปกินข้าวกลางวันข้างนอกบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่อาม่าจะเจริญอาหารกว่าในบ้าน อาม่าชอบกินสุกี้ เอ็ม เค จึงพากันไปเป็นประจำ จนทางร้านจำได้ ถึงกับออกบัตรสมาชิก วี ไอ พี มอบส่วนลดให้กับอาม่าเป็นพิเศษเลยทีเดียว ตอนบ่ายๆพอได้เวลา กันนิกาก็พาอาม่ามาส่งที่บ้าน ส่วนตัวเองก็ออกไปรับลูกที่โรงเรียน แล้วจึงค่อยกลับเข้าบ้าน ส่วนอาม่าในช่วงบ่ายราวบ่ายสาม ก็เป็นเวลาอาบน้ำ หลังจากนั้นราวสี่โมง ก็ไหว้พระจุดธูปหกดอก ไหว้พระในห้องนอนสามดอก และไหว้ศาลพระภูมิอีกสามดอก หลังจากนั้นจึงขึ้นมาสวดมนต์ ชักลูกประคำจนธูปหมดดอก ก็ได้เวลาลงมารับประทานอาหารเย็น หลังรับประทานอาหารเสร็จก็เดินออกกำลังกายบ้าง หรือนั่งคุยกับลูกหลานในบ้าน จากนั้นก็เข้าห้องนอนนั่งดูทีวี พอง่วงจึงนอน แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์ อาม่าก็ใช้เวลาในช่วงอาหารเย็นกับลูกหลานมากเป็นพิเศษ อาม่ามักรอส่งลูกหลานให้กลับบ้านไปหมดก่อน จึงยอมขึ้นห้องนอนเพื่อไปพักผ่อน กิจวัตรหลักๆของอาม่าในแต่ละวันก็มีอยู่ประมาณนี้ ห้องนอนของอาม่าจัดเป็นห้องนอนที่กว้างทีเดียว ได้รับการตกแต่งสไตล์หลุย เป็นเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in มีห้องน้ำในตัว และมีเตียงใหญ่ตั้งชิดผนังด้านทิศใต้ แต่อาม่าชอบหันศีรษะไปทางทิศเหนือ ในห้องมีโต๊ะหมู่บูชาที่มีพระพุทธรูปวางเรียงรายอยู่อย่างเป็นระเบียบจำนวนมาก มีรูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมปางต่างๆ ที่อาม่านับถืออยู่หลายปาง รวมไปถึงเทพและเซียนทางฝ่ายจีน พระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์กวนอิมที่มีอยู่มากนั้น ก็ไม่ใช่เพราะว่าสะสม ส่วนใหญ่แล้วมีคนที่รักเคารพอาม่านำมาให้ ในห้องยังมีรูปถ่ายขนาดใหญ่ และรูปวาดของอาม่า แขวนติดอยู่ที่ฝาผนังห้องด้วย เวลาสวดมนต์ในห้องนอน อาม่าจุดธูปแล้วก็นั่งสวดมนต์ด้วยบทสวดสั้นๆ เพื่อขอพรจากพระโพธิสัตว์กวนอิม นะโมไต่ซือ ไต่ปุย กิวโค กิวลัง มีความหมายว่า ขอนอบน้อมพระโพธิสัตว์กวนอิม ขอได้โปรดบำบัดทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง เวลาสวดก็ชักลูกประคำในมือไปด้วย ท่านสวดจนธูปหมดก็เป็นอันเสร็จ บางทีถ้าเป็นจังหวะที่มีลูกหลานมาหา ก็เข้าไปไหว้ทักทายพูดคุยกับอาม่าได้ หลังพูดคุยกันเสร็จแล้ว อาม่าก็นั่งสวดมนต์ต่อ แต่มาเมื่อราวๆปีกว่านี้เอง ที่อาม่าหยุดสวดมนต์ ในห้องนอนส่วนตัว อาม่าดูแลเช็ดถูด้วยตัวเอง ทำความสะอาดห้องเอง แม้แต่เสื้อผ้าก็ดูแลซักเอง อาม่าเป็นคนพิถีพิถันเรื่องซักเสื้อผ้า อย่างคอเสื้อบางทีเวลาซัก ต้องเอามาส่องแดดดูเลยว่ามีคราบมีอะไรติดอยู่หรือไม่ เรื่องความสะอาดความเรียบร้อยต้องยกให้อาม่า ก่อนจะออกนอกห้องก็ล็อกกุญแจ แล้วแขวนพวงกุญแจไว้ที่เอว อาม่าทำทุกอย่างเองตลอด ไม่ชอบพึ่งใคร เพิ่งจะยอมให้มีคนดูแลก็ตอนอายุเกือบร้อยปีเข้าแล้ว ตอนแรกที่จะให้มีคนมาดูแลอาม่า อาม่ายืนยันว่าไม่เอา อาม่าไม่ยอมให้ใครดูแล เพราะไม่ชอบให้มีคนมาเดินตาม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กรรณิกาไม่มีเวลา เนื่องจากมีภาระต้องดูแลสามีที่ป่วย จึงต้องขอร้องอาม่าให้ยอมที่จะหาคนเข้ามาช่วยดูแล ตอนนั้นอาม่าอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี ตามปกติอาม่าจะเป็นคนถือฤกษ์งามยามดี โดยมีปฏิทินจีนสำหรับดูเวลาที่จะทำกิจกรรมต่างๆ กรรณิกาเป็นคนหามาให้เอาไว้ดูว่าเทศกาลต่างๆตรงกับวันไหน หรือถ้าเป็นวันพระจีนก็จะได้สวดมนต์เป็นพิเศษ แล้วเตรียมของสำหรับไหว้ บางทีก็อาศัยดูฤกษ์งามยามดี และจิปาถะอื่นๆ อย่างเช่นวันไหนห้ามตัดผม วันไหนสระผมได้ วันไหนเป็นวันฤกษ์ดี วันไหนฤกษ์ไม่ดี ดูไว้ให้สบายใจตามประสาผู้สูงอายุทั่วไปนั่นเอง ดูแลสุขภาพแบบอาม่า เรื่องอาหารการกินนั้น อาม่าเป็นคนรับประทานง่าย กินได้หมด ที่ชอบมากๆ จะเป็นปีกไก่ ขาไก่ ปีกเป็ด ขาเป็ด คากิพะโล้ ช่วงหลังอายุ เก้าสิบ กว่าปีเริ่มมีอาการของโรคเกาต์ จึงจำเป็นต้องหันมารับประทานปลามากขึ้น อาม่ารับประทานได้ทุกอย่างยกเว้นเนื้อวัว ตอนที่อายุราว หกสิบ กว่าๆ มื้อเช้าก็เปลี่ยนมาเป็นอาหารเบาๆ อย่างเช่นไมโล โอวัลติน ข้าวโอ๊ต กินกับพวกขนมปังกรอบ สมัยอยู่ตรอกจันทร์อาม่าใช้แต่ตะเกียบกับถ้วย พอย้ายมาบ้านประสานมิตร ก็เริ่มใช้ช้อนส้อม และใช้มาตลอด อาหารไทยอาม่าก็กินได้ อย่างเช่นน้ำพริก กะปิหลน แต่ต้องเป็นอาหารที่ไม่เผ็ด เพราะฉะนั้นแม่ครัวจะต้องแยกอาหารที่ไม่ใส่พริกสำหรับอาม่าโดยเฉพาะ อาม่าไม่มีอะไรชอบกินเป็นพิเศษ เพราะกินง่าย กินแต่พออิ่ม เป็นหลักการง่ายๆ ที่อาม่าใช้ในการดำเนินชีวิตมาตลอด อาม่าเป็นคนชอบกินผลไม้ สมัยอยู่บ้านวัดเกาะและตรอกจันทร์ ช่วงนั้นผลไม้ที่จัดหาไว้กินกันในครอบครัว ต้องซื้อมาคราวละเป็นเข่งๆ เนื่องจากเป็นครอบครัวใหญ่ อย่างมะม่วง ที่สมัยก่อนนิยมมะม่วงอกร่อง ยังไม่มีน้ำดอกไม้และเขียวเสวย ก็มีบางคราวที่ลงเรือแถวบางกอกน้อย ท่าเตียน ไปซื้อมาจากสวน แล้วก็เอามาบ่มไว้ในห้องและใต้เตียง บางทีก็ไปแถวคลองผดุงกรุงเกษม ตอนนั้นยังมีแม่ค้าพายเรือมาขายตามคลอง ก็ซื้อยกเข่ง อาม่าชอบรับประทานผลไม้ คนในบ้านก็ชอบรับประทานเหมือนกัน หากเป็นมะม่วงอกร่อง พอบ่มสุก ก็เอามาแช่ไว้ในตุ่มที่มีน้ำเย็น เพื่อจะให้เย็นๆ เหมือนกับเอาเข้าตู้เย็น เนื่องจากสมัยก่อนยังไม่มีตู้เย็น แช่พอให้ได้กินกันเย็นๆ อร่อยๆ ในมื้อนั้นๆ เรื่องการดูแลสุขภาพ ร่างกายของอาม่ารับยาบำรุงได้ทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่วัยสาว อย่างโสมเกาหลี และเขากวางอ่อน เอามาตุนด้วยกัน ดื่มเป็นยาบำรุงในช่วงฤดูหนาว เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น เลือดหมุนเวียนดี นอกจากนี้ยังมีรังนกที่ต้องนำมาแช่น้ำข้ามคืน และต้องคีบขนนกและสิ่งสกปรกออกทีละชิ้นละชิ้น ทำหลายๆ ครั้งจนสะอาด มีลูกๆมาช่วยกันทำ จากนั้นนำมาตุนแบ่งกันรับประทานกับอากงเซี่ยวหุย เป็นอาหารบำรุงสุขภาพ ลูกหลานก็พลอยได้อานิสงส์ดื่มรังนกด้วย อาม่าเป็นคนที่ชอบเดินออกกำลังกายมาแต่ไหนแต่ไร อาม่าเดินเก่งมาก ด้วยความที่เป็นคนตัวเล็กและน้ำหนักเบา เพราะฉะนั้นเดินเหินได้รวดเร็วคล่องแคล่ว ในช่วงที่เกียรติลูกชายคนโต และอาหญิงคนเล็กอยู่ที่ฮ่องกง อาม่าไปเยี่ยมบ่อยๆ และชอบเดินขึ้นลงเขาพร้อมกับอาหญิง มีอยู่คราวหนึ่ง ครอบครัวของทัศนีลูกสาวคนโต และประเสริฐพุ่มกุมาร ชวนอาม่าไปเที่ยวทางเหนือไปเที่ยวดอยสุเทพ ตอนเช้าทุกคนรวมตัวแล้วก็ต่างคนต่างเดินขึ้น ปรากฏว่าอาม่าเดินเร็วมาก แซงหน้าทุกคนไป ใครก็ตามไม่ทัน เกียงเฮียหรือบวรวิภาดา เพื่อนสนิทของประเสริฐ ซึ่งทำงานเป็นผู้จัดการโรงไข่ของ ซี พี ตอนที่ยังเปิดเป็นร้านห้องแถวอยู่ตรงท่าน้ำราชวงศ์ ร่วมเดินทางไปด้วยกันในครั้งนั้น เล่าถึงเหตุการณ์ด้วยความประทับใจ เพราะจำได้แม่นว่าอาม่าแข็งแรงมาก ทั้งๆที่ตอนนั้นก็อายุไม่ใช่น้อย ประมาณ หกสิบ กว่าๆได้แล้ว แต่ทุกคนต้องยอมยกนิ้วให้ เกียงเฮียยังถามอาม่าเลยว่า ทำไมถึงยังแข็งแรงว่องไวนัก อาม่าว่าเป็นเพราะโซ้ยเจกเอาโสมมาให้กินบำรุงร่างกาย ทำให้แข็งแรง ในการรักษาสุขภาพ อาม่ารู้ตัวเองดีว่าต้องปฏิบัติอย่างไร มีอยู่หนหนึ่งที่บ้านสุขุมวิท อาม่าเดินอยู่หน้าห้องครัวแล้วรู้สึกเวียนหัว รู้สึกตัวเองว่าไม่ดีแน่ จึงรีบนั่งแล้วลงนอนราบ จากนั้นจึงค่อยเรียกคนดูแลเข้ามาพยุง เนื่องจากอาม่าจำได้ติดใจ เรื่องที่อาแปะเอ็กชอหน้ามืดตอนที่เดินทางอยู่แถวสวนองุ่นที่สิงคโปร์ เพราะความดันต่ำ แต่คนงานมาช่วยโดยพยุงให้นั่งแทนที่จะให้นอนราบ ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ อาม่าจำเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ดี และยึดไว้เป็นอุทาหรณ์ พอถึงคราวเกิดกับตัวเอง จึงรีบล้มตัวลงนอนราบ อาม่าถึงจะสูงอายุมาก แต่ก็รู้ตัวอยู่เสมอว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อเป็นการดูแลตัวเองในเบื้องต้น อาม่าจะคอยระวังดูแลตัวเองอย่างดี ด้วยรักและห่วงใย อาม่าพูดไทยไม่ได้ พูดจีนได้อย่างเดียว คนที่อยู่ใกล้ชิดอย่างแม่ครัวก็ต้องหัดพูดภาษาจีนให้ได้ อย่างน้อยก็ต้องให้พอสื่อสารกันเข้าใจได้ บางทีพูดกันไม่รู้เรื่อง อาม่าก็เอาของมาให้ดูจนเข้าใจ คุยกันแบบนี้จนทำให้เราได้ภาษาจีนแต้จิ๋วกลับไป อาม่าใจดี มีอะไรให้กินหมด อาม่ารักเด็ก มีอะไรก็แบ่งให้โดยตลอด ไม่เคยดุ ถ้าทำผิดก็มีบ้าง ทำอันนี้ไม่ถูกไม่ต้องไม่ได้นะ จะมีการบอกกล่าว ไม่ดุ แต่สอน และแนะนำว่า ทำอาหารให้อร่อยต้องเพิ่มรสอย่างนี้ อย่างนั้น ต้องทำให้สะอาด ลำไยคำกองแก้ว แม่ครัวเก่าแก่ประจำบ้านอาม่าเล่าให้ฟัง อาม่าซักผ้าด้วยตัวเอง ไม่ชอบให้ใครทำให้ ยอมให้คนอื่นซักให้ก็ตอนแก่แล้ว บอกว่าคนอื่นซักให้ไม่สะอาด ตอนอายุมากๆในช่วงตรุษจีน ยังปีนทำความสะอาดมุ้งลวดด้วยตัวเองอยู่ พอลูกๆรู้เข้าก็กลัวว่าจะพลัดตกลงมา ก็ขอไว้ไม่ให้ทำ แต่กระนั้นอาม่าก็ยังแอบปีนขึ้นไปทำอยู่ดี ตอนหลังลูกๆจึงจัดหาผู้ช่วยพยาบาลมาอยู่เป็นเพื่อน เวลาถูบ้านในห้องนอนก็เหมือนกัน อาม่าจะใช้วิธีคลานถู ส่วนหิ้งพระใช้ผ้าแยกเฉพาะสำหรับทำความสะอาด อาม่าเป็นคนละเอียดละออ เอาใจใส่เรื่องอาหารการกินของคนในบ้านเป็นอย่างดี ส่วนใหญ่จำได้หมดว่า ลูกๆชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร พอลูกมาเยี่ยมก็ให้คนเตรียมจัดหาไว้ให้ อย่างบางทีครอบครัวของทัศนีลูกสาวคนโตแวะมาวันธรรมดา อาม่ารู้ล่วงหน้าก็ถามแม่ครัวว่ามีปูมีกุ้งไหม เพราะรู้ว่าครอบครัวทัศนีชอบกิน หรือพอรู้ว่าเกียรติลูกชายคนโตที่อยู่ฮ่องกงแวะมาเยี่ยม อาม่ารู้ว่าลูกชายชอบกินขาหมู ชอบกินปลาทูตัวโต ก็ให้เงินพิเศษกับแม่ครัวให้ไปจัดการเตรียมไว้ให้ด้วย มีอยู่หนหนึ่งเกียรติเล่าว่า มาหาอาม่าโดยไม่บอกล่วงหน้า วันนั้นอาม่าทำโจ๊กปลา อาม่ากลัวว่าลูกหิว ก็อยากให้ลูกกินโจ๊ก แต่ก็รู้ว่าลูกไม่ชอบกินปลา อาม่าก็อุตส่าห์แยกเอาแต่ปลาออก เพื่อให้ลูกได้กินโจ๊ก หลานๆของอาม่ายังช่วยกันเล่าด้วยว่า ถ้าลูกหลานคนไหนเดือดร้อน อาม่าจะเข้ามาดูแล ตอนยังเด็กๆ หากใครเท้าแพลง อาม่าก็จะเอาน้ำส้มสายชูผสมแป้งสาลีมาคนให้สุกแล้วทาให้ และยังมียาเด็ดเป็นสูตรสมุนไพรโบราณเอามาแปะให้ ซึ่งพอทาแล้วจะคันมาก แต่เพียงแค่สองสามวันก็หายเดินได้เลย